ยึดสนามบินสุวรรณภูมิถือว่าเป็นการก่อการร้ายไหมครับ
ก็คงคงไม่ใช่นะครับ ผมก็ดูคำจำกัดความการก่อการร้ายที่อย่างเรื่อยๆมาตามที่อาจารย์ปณิธานพูดนะครับ
ครับ
แล้ว คือรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการ ปกป้องประชาชน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะครับ กลุ่มพันธมิตรเนี่ยชุมนุมอยู่ที่ ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ลูกเสือถูกระเบิดไปสองสามครั้งคนตายแล้วตายแล้ว
ครับ ครับ
ผมรู้ว่ามันเกิดความกดดันมาก
อืม
นะครับ
ครับ
พอย้ายไปที่ดอนเมืองก็ยังถูกยิงอีก
ใช่ครับ
นะเขาก็ต้องจำเป็นต้องย้ายไปสุวรรณภูมิ
ครับ
นะไอการที่ไปอยู่สุวรรณภูมิเนี่ย เขาคิดว่าคงจะไม่ถูกยิงหรือไม่ถูกอะไร
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่ผมเข้าใจว่า ผมไม่รู้นะว่าจริงๆไหมแต่ผมเข้าใจว่าเป็นประเด็นว่าเขาต้องต้องไปหาที่ปลอดภัยอันหนึ่ง
ครับ
และการที่เขายึดสุวรรณภูมิเนี่ยในข้อเท็จจริงแล้ว ผมก็ไปพูดคุยเขาว่าพันธมิตรก็ไม่ได้เข้าไปยึดอะไรไม่ได้เข้าไปทำอะไรก็เพียงแต่เข้าไปอยู่ที่ชานชาลาฮะ
ไปชุมนุมอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าชานชาลา
ชานชาลาชานชาลาฮะ
ที่ถนน ครับ
ถ้าเผื่อรัฐบาลในยุคนั้นนะเป็นรัฐบาลที่นั่นลงมาพูด นะเอาชุมนุมคุณชุมนุมอยู่นี้ก็ชุมนุมไปนะฮะ
ครับ
แล้วส่วนการเครื่องบินก็ปล่อยออกไปอะไรผมว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรขึ้นมา
ครับ
เพราะในช่วงนั้นผมจำได้ว่ามีเครื่องที่จะนำผู้ที่ทำไป ฮัจญ์ที่เมกะออกหลายเขาก็ปล่อยออกไปก็มีการปล่อยกันขบวนการคนที่สั่งปิดสนามบินนั้นเป็นเป็น
ไปฮัจครับ
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาล
คุณเสรีรัตน์ประสุตานนท์ครับ
นะ
เป็นผู้อำนวยการของสุวรรณภูมิ
ครับ
สมัยนั้น
คือเรื่องนี้ละเอียดอ่อนนิดหน่อยแล้วก็ซับซ้อนด้วยนะครับประเด็นแรกก็คือว่า
ครับ
ความรู้สึกอย่างที่ท่านพลโทนันทเดชพูดความรู้สึกของคนจะรู้สึกแบบนั้น ว่าเอ๊ะไม่น่าจะเข้าข่ายแต่มันมีเรื่องกฎหมายด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มาเกี่ยวข้องแล้วขณะนี้เข้าใจว่ายังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล
อืม
ที่พิจารณาของศาลเพราะว่ามีกฎหมายผมเข้าใจว่าบางข้อเนี่ยจะระบุไว้ชัดเจนว่าการปิดล้อมหรือว่าตัดเส้นทางคมนาคมขนส่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมันจะเข้า ข่ายกฎหมายที่ไปโยงกับเรื่องของกระบวนการหรือว่าวิธีการก่อการร้ายนะครับ
ครับ
อันนี้มันมันขึ้นอยู่การตีความของของผมคิดว่าของผู้ที่เกี่ยวข้องทางกระบวนการยุติธรรมเราก็กำลังรอฟังอยู่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ถึงศาลแต่อยู่แค่ตำรวจที่จะออกหมายเรียกเป็นความเห็นเบื้องต้นของตำรวจ
ครับ ความเห็นเบื้องต้น ตำรวจก็ทำตาม ทำตามตัวบทกฎหมายเบื้องต้นก็คือเขาตีความว่าดูเหมือนกับจะเข้าข่าย อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของต่างประเทศ ที่ในเรื่องของสนามบินนานาชาตินะครับส่วน
ครับ
ที่อาจารย์ถามผมนะครับว่าน่ากลัวไหมผมคิดว่าคนไทยมองแล้วเนี่ยก็คุ้นเคย
อืม
เพียงแต่ว่าย้ายสถานที่
ชุมนุม
ครับแต่ต่างประเทศเนี่ยตกใจมาก
ครับ
เขาไม่เคยเห็นนะครับเหมือนกับผมเนี่ยไม่เคยเห็นในตอนช่วงที่ผู้ชุมนุมบุกเข้ามาที่ประชุมที่พัทยา
ครับ
กระจกแตกผู้นำวิ่งหนีกันนะฮะผมก็ไม่เคยเห็น
อืม
ตรงนั้นเนี่ยต่างประเทศเขาก็มองว่าเข้าข่าย
ครับ
นะครับแต่เรามองว่าไม่น่าเข้าข่าย
อืม
เพราะว่าเราก็ประชุมชุมนุมธรรมดาเราเราย้ายไปโรงแรมจากสนามบินไปโรงแรมนะครับกระจกแตกไม่กี่บานก็ยังไม่มีใครเจ็บนะครับตรงนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องสถานการณ์ใหม่ที่อาจจะต้องรอให้กระบวนการยุติธรรมนะครับมีผลสิ้นสุดลงเกิดระเบิด
แต่เห็นอย่างไรเมื่อกี้พลโทนันทเดชบอกว่าที่พันธมิตรไปที่สุวรรณภูมิไม่ได้ใช้ความรุนแรง
ครับ
แล้วก็ที่หน้ารัฐสภาก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงมีแต่โดนความรุนแรงใส่เข้ามา
ครับตรงนั้นก็ผมคิดว่าก็จะเป็นเหตุผลที่ศาลท่านก็จะรับฟัง
ครับ
นะครับตรงนั้นก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็น ปัญหาอะไรเท่าไหร่ศาลคงรับฟังเรื่องเหล่านี้นะครับ
อาจารย์บอกว่ากฎหมายมันมีในเรื่องนี้เนี่ยบังเอิญผมมีอยู่ในมือ
ครับ
คือมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง ผู้ใดกระทำการอันเป็นความผิดอาญาดังต่อไปนี้ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้เรื่องระบบการขนส่งเขียนว่า กระทำการใดอันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต้องเสียหายอย่างร้ายแรง แก่ระบบการขนส่งสาธารณะระบบโทรคมนาคมหรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะ ต้องเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับอันนั้นขีดเส้นใต้
ครับ
ขณะเดียวกัน วรรคถัดมาบอกถ้าการกระทำนั้นได้กระทำโดยมีความมุ่งหมายเพื่อขู่เข็นหรือบังคับ รัฐบาลไทยรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศให้กระทำหรือไม่กระทำ ใด อันจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเนี่ยนะครับ หรือเพื่อสร้างความปั่นป่วนเพื่อให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน ผู้นั้นกระทำความผิดฐานก่อการร้าย ต้องระวางโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่สามปีถึงยี่สิบปีหรือปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึงหนึ่งล้านบาท และที่สำคัญ วรรคถัดมา การกระทำในการเดินขบวนชุมนุมประท้วงโต้แย้งหรือเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องให้รัฐช่วยเหลือ หรือให้ได้รับความเป็นธรรม อันเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไม่เป็นการกระทำความผิดก่อการร้าย
ครับ
อันนี้ถ้าดูวรรคสุดท้าย
ครับ
ยิ่งเห็นชัดพลโทนันทเดชจะ ถ้าเป็นศาลหรือถ้าเป็นคนในกระบวนการยุติธรรมเป็นตำรวจเนี่ย สมมติว่าตอนนี้ท่านเป็นตำรวจนะฮะท่านไม่ได้เป็นทหาร ท่านจะว่า รูปการที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมืองมันเข้าการก่อการร้ายไหมครับ
ผมก็จะมาดูว่าไอ้ไอ้รากฐานของกฎหมายอันเนี้ยมันฉบับเนี้ยมันออกมาได้ยังไง
อ่าดูเจตนารมณ์
ครับดูเจตนารมณ์กฎหมายก่อน
ครับ
นะฮะ เจตนารมณ์กฎหมายเนี่ยต้องการใช้กับผู้ก่อการร้ายจริงๆนะฮะที่มีการกระทำรุนแรงและข่มขู่ด้วยอาวุธ
อืม
นะฮะ ไม่ใช่การเข้าไปข่มขู่ด้วยกำลังคน
อืม
นะผมผมผมเข้าใจเพราะ องค์ประกอบมันก็ไม่เข้า
ครับ
นะครับ สำคัญที่สุดคือกฎหมายอาญาเนี่ย มันบอกว่าให้ดูเจตนาเป็นหลัก
ครับ
นะในในเรื่องการกระทำความผิดนะฮะ เจตนาคล้ายเจตนาของกลุ่มพันธมิตรเนี่ยเข้ามายึดเนี่ยมัน มันผิดครับแต่มันผิดในในเรื่องในในกฎหมายข้อฐานอื่น
อืม
มันไม่ใช่ผิดในฐานก่อนการก่อการร้ายเสมอ
ครับ
คนเสื้อแดงก็เหมือนกันนะครับคนเสื้อแดงในกรณีที่ บุกพัทยาหรือบุกอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็เข้าใจว่าโดยเจตนาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดในเรื่องการก่อการร้าย
อืม
นะครับมันก็เป็นความผิดฐานอื่นฐานทำร้ายร่างกายฐานทำทรัพย์สินของรัฐให้เสียหายเพราะมันได้เข้าองค์ประกอบการก่อการร้ายเหมือนกัน
จะก่อการจลาจลหรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าไม่เข้าก่อการร้าย
ไม่เข้าก่อการร้ายครับ
อาจารย์จะว่าไงเพราะ
อาจารย์อาจารย์คงจะพูดลำบากแล้ว
รัฐมนตรีในคณะรัฐบาลก็ร่วมการก่อการร้ายอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
รัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลอภิสิทธิ์ครับ
กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องรอความชัดเจนแต่ก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้แล้วว่ามาตรฐานของท่านจะอยู่สูงกว่ามาตรฐานอื่นๆนะครับอันนั้นก็รอดูความชัดเจนแต่ว่าศูนย์
ครับ ครับ
รวบรวมข้อมูลข่าวสาร ของอเมริกันที่เรียกว่า National Counterterrorism Center เนี่ย เอ็นซี
ครับ
ซี เนี่ยซึ่งเขามีหน้าที่ตามกฎหมายที่ส่งข้อมูลให้กับรัฐสภาอเมริกันเพื่อให้สสของเขาเนี่ยไปตรวจสอบรัฐบาลในการทำงานในด้านต่อต้านก่อการร้ายเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ไม่ได้รวมคำจำกัดความการชุมนุมทางการเมืองเหล่านี้เนี่ยเข้าไปอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ
อืม ครับ
แม้แต่เขามีรายงานปีที่แล้วเนี่ยนะครับการระเบิดในตลาดของเมืองไทยนะครับสองสามครั้งที่ผ่านมาที่เราเข้าใจกัน
ครับ อ๋อเขามีรายงานด้วยนะครับ
เขารายงานว่าไม่ใช่ก่อการร้าย
แม้กระทั่งระเบิดในตลาดสองสามครั้ง
ใช่ครับใช่ครับเขาแยกแยะ
อ๋อครับ
นะครับแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ทางการเมืองด้วยเขาก็แยกกัน การก่อการร้ายส่วนหนึ่งเหตุการณ์ทางการเมืองส่วนหนึ่งนะครับเหตุการณ์ทั่วไปข่มขู่พวกอันธพาลอาชญากรรมธรรมดาก็อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น บ้านเราเนี่ยผมเข้าใจว่าเราเพิ่งเริ่มจริงๆกระบวนการประชาธิปไตยการเรียกร้องสิทธิต่างๆรวมทั้งการปิดถนนล้อมสถานที่ ทำการของรัฐบาลนะครับแล้วก็ สถานที่สาธารณะต่างๆอาจารย์คงทราบว่า
ครับ
มันเพิ่งเริ่มต้น
อืม
นะแล้วมันก็เพิ่มที่จะมันเพิ่มความรุนแรงและอัตราอัตราความถี่สูงเหมือนกันก็เป็นที่น่ากังวลแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีหลายเรื่องซึ่งคนไทยเข้าใจแล้วก็ในบริบทของการเมืองไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในการชุมนุมนะฮะเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าสักพักหนึ่งมาตรฐานก็จะออกมา
ครับ
โดยคำพิพากษาบ้างโดยความรู้สึกของคนบ้าง
จะเริ่มชัดขึ้น
วัฒนธรรม ชัดขึ้นเรื่อยๆแล้ววัฒนธรรมทางการเมืองก็จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ชัดเจนฮะคนไม่นิยมความรุนแรงชุมนุมได้นะครับเรียกร้องได้
ใครรุนแรงแพ้ก่อนคนรุนแรงคนนั้นแพ้นะครับ
ครับ แล้วก็ใครมาทำอะไรให้บรรยากาศบ้านเมืองเสียเนี่ยคนก็ไม่รับละการจัดประชุมนานาชาติเนี่ยคนก็เห็น
ครับ
ว่าความสูญเสียมันมหาศาลแต่มันก็เป็นราคาที่เราจ่ายแพงมากนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าสิทธิของคนที่ที่ ที่ตื่นตัวขึ้นมาอาจารย์ผมเนี่ยนะครับที่สอนเรื่องรัฐธรรมนูญสมัยก่อนเราต้องกระตุ้นให้คนอ่านรัฐธรรมนูญ
ครับ
สมัยนี้ทุกคนอ่านละเอียดเลย
ฮะ
นะครับทุกคนท่องได้หมดแล้วก็ตื่นตัวแต่ว่ายังลืมนึกถึงสิทธิของคนอื่นบ้าง
ครับ
นะครับแต่สิทธิของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าดีมากเดี๋ยวนี้คนรู้และคนก็เรียกร้องนะครับ
อืม ปกติอาจารย์ก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วพอเป็นโฆษกรัฐบาลยิ่งมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้อันนี้เป็นความระมัดระวังของคนที่เป็นโฆษกรัฐบาลด้วยหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าก็เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยน มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็ยังเป็นนักวิชาการเหมือนเดิมอยู่
ถ้าอาจารย์ช่วยพูดเอาถามอย่างตรงๆเลยว่า
ครับ
ถ้ากลับไปพูดเรื่องการปิดสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าเกิดเป็นการก่อการร้าย จะเป็นการก่อการร้ายที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไหมถ้าเป็นการก่อการร้ายจริงๆ เพราะเพราะอดีตทหารยศจอมพล เป็นผู้นำในการก่อการร้ายอดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นผู้นำก่อการร้ายสื่อมวลชนอาวุโส เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาและเป็นรัฐมนตรีต่อมาเป็นผู้ก่อการร้าย อดีต เอ็น จี โอ คนทำงานพัฒนาองค์กรเอกชนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ก่อการร้ายอาจารย์มหาวิทยาลัยนักวิชาการเป็นผู้ก่อการร้ายอดีตประธานสหภาพรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้ก่อการร้ายตกลงเมืองไทยมีแต่หัวหัวเป็นการก่อการร้ายหมดเลยอาจารย์ถามอย่างตรงไปตรงมาว่ามันดูแล้วมันน่าตลกนะ
คืออาจารย์ไปพูดอย่างนั้นนะครับท่านเหล่านั้นไม่ทราบว่าจะรับเป็น ผู้ก่อการร้ายอย่างที่อาจารย์พูดหรือเปล่านะครับ
ถ้า
แต่ว่ามีข้อสังเกตที่ท่านพลโทนันทเดชพูดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าจริงๆเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาถือว่าการก่อการร้ายเนี่ยนะครับ เป็นการต่อสู้เรียกร้องอิสรภาพเอกราชอันนี้เป็นเหตุผลที่กลุ่มประเทศอิสลามเนี่ยไม่ยอมรับ ข้อจำกัดแล้วคำจำกัดความของการก่อการร้ายมานานมากก่อนวันที่สิบเอ็ดกันยายนเพราะก็ถือว่าวิธีการที่เขาทำนั่นนะครับ
ครับ
อันนี้ไปไกลกว่าเรานะฮะมากเลย
ครับ
รวมทั้งการใช้อาวุธใช้กำลังเนี่ยอย่างเช่นขบวนการปลดปล่อยปาเลสไตน์เนี่ยถือว่าเป็นการเรียกร้องเอกราชแล้วเขาต่อสู้มาโดยตลอดแต่พอวันที่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยการใช้กำลังเนี่ยมันถูกปฏิเสธ
ครับ
แต่เขาก็ยังรักษาสงวนสิทธิ์ไว้ซึ่งการเรียกร้องเอกราชด้วยวิธีการอื่นๆต่างๆที่ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับแต่กระบวนการกดดันต่างๆก็ใช้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ชัดเจนว่าในกระบวนการ ตีความว่าใครเป็นผู้ก่อการร้ายใครเป็นผู้ก่อการดีหรือว่าใครเป็นผู้เรียกร้องอิสรภาพเสรีภาพเนี่ยมันก้ำกึ่งมันต้องขึ้นอยู่กับการตีความแล้วก็การยอมรับของสังคมนั้นๆท่านเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่าที่อาจารย์พูดถึงนะครับก็คงจะ
ความรู้สึกอาจารย์
มีบทบาทความรู้สึกว่า
อาจารย์ใช้ความรู้สึกว่าฟังแล้วมันน่าจะเป็นการก่อการร้ายไหมถ้าบุคคลพวกนี้ทำทำแบบที่ทำกับสุวรรณภูมิ
ครับคือตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นทางการใช้ความรู้สึกตัวเองไม่ได้นะครับก็แต่ว่าแน่นอนนะครับผมก็รับฟังความรู้สึกและความคิดเห็นของหลายๆคนเราเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ก็รู้สึกตรงกันกับอาจารย์ว่าเอ๊ะ มาตรฐานของการก่อการร้ายนี่มันไม่น่าจะมาใช้ตรงนี้แต่ขณะนี้มันอยู่ในขั้นตอนการตีความของกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งหลายเสื้อหลายสีเนี่ยผมคิดว่าพอเอาก็จริงแล้วถ้าถามความคิดเห็นจริงๆเนี่ยเขาเขาเขาจะรู้สึกอย่างอาจารย์
ครับ